ซุ่มอยู่นี่ก็อยู่อันเดียวกัน
สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับ อยู่บ้านหนองแวงสลักพี่น้อง ในอยู่นำกันนี่ละ อยู่บ้านหนองแวงสลักนะครับ เอาแนวทางนำคุณพ่อเจริญเสร็จแล้วพี่น้องเนาะ บัดนี้มาเอานำอาจารย์เซียนแดงนะครับ อาจารย์แดงพี่น้องเนาะ เพิ่นจะให้เฮาตัวใดนะครับ เบิ่งนี้เอาลงนำอาจารย์แดงกับนำคุณพ่อเจริญพี่น้อง สองคลิปพี่น้องเนาะ ลงให้สู่พี่น้องได้เบิ่งนำกันสู่คู่สู่คนนะครับ พี่น้อง อันนี้อยู่บ้านหนองแวงเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามเอาตัวเลขตัวดีนำอาจารย์แดงครับ คลิปนี้พี่น้องเนาะ เอาไปถามเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นได้ตัวใดพี่น้องนะครับ ได้ตัวใดพอได้ลงให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน
ลงนี่แม่น่ะ
ลงดีๆ ไว้เด้อ
โอ้ บอกเลยนะ
ใช่
ใช่ก็บอก
บอกด้วยว่า
เอา
ให้บอกนั่งเดียว
ทายทุกคนนี่แหละ
เออ บอกกันนะ โอ้ย
เอา สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับอาจารย์แดงครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาพี่น้องเพิ่น พี่น้องเพิ่นก็อยู่นำกัน เต็มอยู่คือเก่าเลยพี่น้องเพิ่นมาเอาเลขของคุณพ่อเจริญนะครับ ผู้นี้มาอาจารย์สองอาจารย์ มาอยู่นำกันกับอาจารย์แดงพี่น้องนะครับ ก็เลยเอาลงนำกันพี่น้องเนาะ
กันแล้ว
ครับพี่น้อง เอา
ไปเรื่อยดี เอามาเบิ่งใส่กัน
คุณพ่อเจริญเอาเรียบร้อยแล้ว วันนี้สิมาสอบถามอาจารย์เซียนแดงพี่น้องเนาะ อาจารย์แดงบ้านหนองแวงสักหลักพี่น้องนะครับ เซียนเลขกันพี่น้องเนาะ เอาอาจารย์งวดนี้เป็นยังไงงวดนี้ งวดนี้ได้เลขตัวใด
วันนี้มีแต่เลขวิ่งแล้ว
นี่แต่เลขวิ่งเตะ
เออ บอกเลยว่ามันจ่อมือจังบอก
ก็ที่เอาเร็วๆนี่แล้ว เลขจับคู่บ่มีบ่ครับ
โอ้ย มันจะจับ
จับคู่มีบ่
ว่า ว่าท่านได้จับไหม
เตะ
จับ
เมียเรา
อ๋อ
เอา 5 6 8 9 เราวิ่ง มันออกสองตัวนี่นะ 5 6 8 9
5 6 8 9
เออ มันสิเอาหาแนวมาใส่บัดนี้
โอ้ 5 6 8 9 เออ หาตัวมาใส่
เออ หาตัวมาใส่
อ๋อ
เออ แต่ว่าใส่ไว้แล้วมัน
เขียนให้เบิ่งในหน้าอาจารย์ครับผม เขียนใส่สมุดอาจารย์ เดี๋ยวผมจะไปลอกเอา
เนี่ย
ครับผม อาจารย์ได้จังใดครับ
โอ้ย
พี่น้องเบิ่งลายมือจากของอาจารย์แดงเด้อพี่น้อง
6 อ้าว เขียนได้เลยนะ 5 6 8
อีจอย มึงจักว่าอีจอย
9
จอยอ่ะ จอยทองรวย
เด่นดินี่
เป็นเดียวเจ้า
5 6 8 9 โอ้ เอาตัวมักนี่เอา โอ้ บน บอกไปเลย ถือว่าถือกัน แต่ว่าเขาดีนี่เลขมัน
เขาดีอยุ่นบ่ครับเนี่ย
เขาดีนี่ วันนี้เอา 8 อ๋อ เด่นสองตัววงกลมไว้อยู่นี่ ยังว่าท่านหาแนวใส่คัก แต่ว่าหาใส่ขาวๆแล้วเอา 80 08 เลขสามตัวใส่เลยนี่
ครับ
สี่ล่าง
ครับ
เบิ่งกันนะ 36 63บ่หลายตัวดอก
ครับ
เด่นเอาเด่นลองเบิ่ง ได้เป็นเด่นถึงนี้นี่เลขสี่ตัวนี่
ครับ ครับ
นี่เนี่ย เอาไปจับคู่กันเขียนหลายมันหลาย
ตัวจับคู่เดียวบัดนี้อาจารย์
จับคู่คู่จับเพีย
จับคู่ให้ผมน้ำเนี่ย
81 80 81 82 83 เอา
ครับจับคู่ใส่นี่ผมเนี่ยผม
ใส่แปดเลย
ครับผม
81 82 83 80อ๋อจับคู่แล้วนี่บน
จับคู่
นี่แล้วมีเท่านี้แล้วนี่มั้ย
จับคู่บนบ่ตัวนี้ครับ
บน
บน
บนล่างแต่บ่บน กันล่างไว้น้ำ
ครับ
นี่
บนกันล่าง
อันนี้ บนกันล่าง
ตัวนี้ก็สามตัวบ่ครับเนี่ย
ตัวนี้เรียกสามตัวได้นี่
สามตัว
เอาสี่ใส่80 08ตัวนี้
ครับ
สี่ใส่อีกเนาะ เรียกน้อยเขียนบ่ บ่เขียน
อันใดเรียกอะไรครับ
เรียกสองตัวเขียนลงบ่เอาแต่นี่บ่เขียน
แล้วแต่อาจารย์ครับ
เนาะบ่เขียนก็ได้ติ
ครับบ่เขียนก็ได้เขียนก็ได้
ชื่อเรียกว่าก็ได้
ครับบ่เขียนก็ได้
ชัดดีแล้วนี่
ครับ
แต่ว่าเด่นนี่ถือ12งวดแล้ว ว่างั้นก็ ยัง7 7กับ9ว่าหันนี่
ว่าหัน7กับ9
หาได้ใส่แล้วก็เนี่ยมันเอาอาจารย์เลื่อนนี่เอาใส่กันถือน้ำกันเลยนี่
โอ้ ครับ
ได้หลายนี่
มองเจอกันแล้วกับอาจารย์เลิศถือกันปะ
งวดนี้ก็เบิ่งใส่กัน
ของคุณพ่อเป็นตัวดังเกาะ
คุณพ่อแต่ว่าศูนย์น้ำกันอยู่นี่
โอ้ศูนย์น้ำกัน
ศูนย์นี่หาแนวมาใส่เดียว8กับ0ใส่กันของเราเป็นหา
โอ้
เดียวกับเขานี่แต่ว่าแม่นของอันนี้บ่แม่นไปแล้วนี่
ครับ
เขาลองเบิ่ง
นี่ลองเบิ่งมันบ่
นี่ลอง
พี่น้อง
หลายตัว
เอาวันนี้คือ
นั่นล่ะ
สิเขียนให้พี่ให้น้องร่วมกันนะครับของอาจารย์แดงเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอาจารย์แดงเปิ้นไห้มาพี่น้องนะครับ
บอก
สามตัวพี่น้องเนาะ
กับอาจารย์เล่น
ครับ
ซื้อบ่ได้เสีย
โอ้ ท่านบอกไปดังย้ำนั่นมันบ่
เบิดดัง
โอ้
ได้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้
ครับ
ไปดี
โอ้
เขาก็ยังชวนกันไปซื้อลอตเตอรี่อยู่
ครับ
งวดนี่ก็เอาจังๆนี่ดอก
ครับ
ล่างบนล่างบนก็จะ ของพ่อใหญ่จะเลื่อนนี่ก็ ยังก็51
ครับ
ครับ05
ครับ
ของข่อยมัก8เขาเรียกศูนย์น้ำพ่อใหญ่นี่ใส่
โอ้
ไกลๆแต่ว่าซื้อบ่ได้ตัวแบบน้ำเล่า
ครับ
ซื้อตัวกันบ่ได้ซื้อดอก
โอ้ครับผม
สั้นเดี๋ยวจะเบิ่งอีกกัน
ครับ
มาเบิ่งน้ำพ่อใหญ่นี่นะ
อ๋อ
เอามาใส่กันของข่อยเด่นถือเทียๆเนี่ยเอาเด่นพ่อใหญ่นี่มาใส่มันก็เลยถือกัน
ครับ
กันเข้ากันแล้วก็ซื้อได้เลย
ครับ
เป็นซั่นเนาะ
แต่ว่า เอาเด่นของอาจารย์แดงมาใส่กับคุณพ่อเจริญ
เอามาใส่กันบอกกันนะ
เอามาจับใส่กันบัดนี้ถือกระหม่องมันบ่
วัน
ถือสุงวัดมันบ่
เขาเรียกเข้ากันก็ใส่เลย
โอ้
4 7ว่ากันเข้ากัน
ครับ โอ้47ก็เข้ากัน
47 74เข้ากันเลยเนี่ย
ครับ งวดนี้ตัวใดมันเข้ากันอาจารย์
งวดนี้เข้าศูนย์วะ
เข้าศูนย์ตัวเดียวแม่นบ่
แต่ว่าเด่นแปดดังผมนี่เด่นแปด ดังเพราะยังมีศูนย์แล้วมักหาศูนย์เลยว่าเอาแปดบักจังเลย
ครับ
หาเนื้อใส่แปดเฮา เดี๋ยวใส่ แต่ว่าเอาหนึ่งเอาสองเอาสามมาใส่เลย
ครับ
ใส่ไปเลยเฮา
ใส่ไปเลยแม่นบ่
เออ ล่างเบิ่งดีๆเฮา
เห็นว่าสิมีศูนย์อยู่ที่งวดเนี่ย
จักแล้วคือเอา
08 80 เอานำ
เพิ่นคำนวณว่าศูนย์ เพิ่นฝันวางในบ่คือมีศูนย์ เมียเพิ่นบอกนำ
ครับผม อ๋อ เอาครับพี่น้อง เลข
มันบ่หลายตัวดอก เด่นนี่ แต่ว่าเด่นสี่ตัวมันมาสองตัวนี่
ครับ
หาแนวใส่นำนี่คักหลาย บ่เลยเอามาใส่นำของพ่อใหญ่นี่
ใส่นำกับคุณพ่อเจริญ
คุณพ่อเจริญนะ
ครับ
เข้ากันนะ
เข้ากัน งวดนี้ก็ งวดนี้เข้ากัน บ่พลาดแท้เนาะนี่เนาะ
เอ้ย งวดนี้มันเข้ากันแปดอิหยังอ่ะ ไอ้นั่นสมมุติว่าของพ่อเจริญนี่ใส่ เอามาเบิ่งกันนะ มันเข้ากันตัวใดบ่เนาะ สมมุติว่าเจ้าเขียนไว้
เอาอีพ่อเลื่อนสมมุติริม อีพ่อเลื่อนริม ริม
นั่งติงอยู่
ริมกับเขา เออ นั่งติงย้อน
งวดใหม่เนี่ย
งวดใหม่
งวดนี้มันเข้ากันตัวใด
เดี๋ยว
งวดใหม่
มันมีแปดบ่
เบิ่งก่อน
เออ
ว่ามันอะไร
เออ มันมีแปดบ่เบิ่งดู
เดี๋ยวนี้
โอ้ คักถึง
มันถืกอยู่เนาะ มัน
หลายงวดแล้วเสียว่า
หลายงวดแล้ว
ถืกหลายงวดพี่น้อง
เข้ากัน โอ้
มีแต่ได้มีแปด
81 เข้ากันตัวนี้ มี 81
ครับ
เนี่ยมันตัวใดเนี่ยบุ 82 83
881
โอ้ มันเข้า
ครับ
81 นั่น มันเข้ากันเลย บ่ได้กลับยากเลย 81
81
มี 81 ตัวเดียว 82 83 บ่มี โอ้ย นี่ละ ซื้อตัวนี้ละ 80 เอา 80 กับ 81 นี่
หนัก
80 กับ 81
หนัก 80 กับ 81 เลยเนาะ
เออ
เอาพี่น้อง ส้นกันพี่น้องเนาะ เลข
นั่นมันเข้ากันเลย เห็นบ่ 81 ว่า ครับ 74 ว่าเข้ากัน นำได้เลยว่านี่
ว่าหนึ่งเข้า 74
เข้า เตี้ย 74 เลยแหละว่านี่
เข้า 74
อันนี้เข้า
อันนี้เข้า 81
81 นี่เข้า 81 81 กับ
เอา
80 นำ ซื้อขึ้นซื้อลงไป แม่นบ่
ครับ
เออ เฮาจึงซื้อ 81 โอ้ 80 81 สิ
ครับ
มันบ่อยู่ตัวเก่าปานใดนี่ มันสิออก 80 หรือ 81 สิ
ครับ
มันมีเข้าตัวเดียวนี่นะ
ครับผม
เข้า 81
ครับผม ครับผม
เอา อันศูนย์คือบ่มาอาจารย์เล่น บัดเด่นคือเด่น
คือเด่นศูนย์เนาะ
เออ เดี๋ยวนี้คือบ่มี มันเป็นลางแต่มันเป็นบน อันศูนย์เป็นบนแต่
นี่ลางมันเข้าลางตลอดเลยนี่
โอ้ อันนี้มันสิเข้าลาง
อันนี้เป็นบนเนี่ยมัน
อันนี้เข้าลาง
เนี่ย
อันบนมันมี 05 ของอาจารย์เล่น
อันนี้เป็นบนเป็นบน
ครับ
เออ อันนี้ก็สิบนคือกันที่มีศูนย์นี่
เออ มี
08 สงสัย
อันนี้ล่างเข้าทุกวัน
โอ้ ล่าง อันนั้นเป็นล่างแต่
ครับ
อันศูนย์เป็นล่างให้เป็นบนไฟเลื่อน
ศูนย์เป็น
ฮะ
ล่างนี่
อันหา
ศูนย์บนเนี่ย
บอลนี่ตัวนี้ไหม
อันนี้
15
มันสิเป็นล่าง
05
15ตัวนั้น
ศูนย์มันสิ
นี่
โอ้มันสิโอ้
คุณพ่อเจริญ
ตรงออกตรงเลยออกตรงเลย อันนี้ล่างนี่
เอาตรงเลยบ่พ่อ
มันบ่มีดอก
เอาถ้าออกตรงงวดนี้พี่น้องเฮเบิดบ้านแล้วพี่น้อง
ตัวนี้ออกตรง ตัวนี้ล่าง
ข่อยเขาออกตัวนี้ข่อยก็สิเฮหมู่ข่อยสิหยอดน้ำหมู่อยู่วะเจ้าตัวละหมื่นอยู่
ศูนย์ศูนย์มันเป็นบน
ครับ
05นี่มันเป็นบนนั่น
เป็นบน
อันล่างล่างมันอยู่พี่อยู่ชุดหมูนี่ล่าง
อื
มันออกเชียงล่างเชียงบนนี่
ตัวนี้ออกทั้งล่างทั้งบนแม่นบ่
ออกเชียงล่างเชียงบนอยู่นี่อาจารย์
ครับ
โอ้บนนี่
ผมลงคลิปอยู่เดี๋ยวลงวัดนี่สิครับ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 
นี่นะนี่แต่มันเข้ากันแล้วนี่
ผมลงคลิปอยู่ผมบอกว่าได้ดอกผม
แม่น
เป็นที่หาที่
โอ้
โอเค
เข้ากันแล้ว
ครับ
ของคนมันเป็นนั่นเอามาศูนย์ใส่กันกัน
ครับ
ของผมมันเป็นแปดเลยเอา80ของคนมันเป็น50 05บน
ครับ
ล่างอยู่พี่โอ้
ครับครับ ครับ
สงสัยล่างคือกันเลยเนี่ยนี่ล่างบน81
ครับ ตัวส้นกันคือ81
คือส้นกันไม่81นี่
81
เออ
เอาพี่น้องจัด 81 15ถ้า80นะพี่น้องเด้องวดนี้
ตัวนี้นะ
ตัวหนักๆเนาะมันบ่
ใส่แล้วอาจารย์เล่นใส่กันเลยศูนย์ก็เป็นบนก็ใส่08
ครับ
สามตัวนี่ใส่ไปเล่น
ครับ
โอ้ย
เอาพี่น้อง
ถือกันนี่นะ
ของคุณพ่อเจริญส้นกันกับเลขอาจารย์
เนี่ย
แดงเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ย
18 81กับ08กับ15เนาะ
เนี่ย
ตัวเน้นๆสามหางเลยพี่น้อง ตัวเน้นๆไว้
โอ้
นะครับเลขเพิ่น
เอามาใส่กันสิอันนี้มันสิแม่นบ่แต่ละ
ครับ
ว่าแม่นอยู่ในเลขสี่ตัวนี่ แต่มันมีอยู่อย่างหลักแล้วนี่มีหลักแปดตัวนี่แปดห้าก็มีแล้วนี่
ครับ
หลักหนึ่งบ่มี หลักสี่ก็บ่มี มีแต่ซื้อได้แปดนี่
ครับ
หลักแปดกับหลักห้านี่ทางนั้นนี่
ครับ ครับ ครับ
นี่มันมีห้ากับแปด
ครับ
เดี๋ยววงกลมห้ากับหกมา
ครับ
หกกับแปดมาแท้งวดนี่เอา
ครับมาเห็นบ่
มาแท้แล้ว
เอามาเทียซั่นเซียนแดงว่ามาเทียได้อพี่น้อง6กับ8พี่น้องเนาะเพิ่นจับคู่ให้81 18ตัวที่เพิ่นเน้นเด้อพี่น้องเด้อกับ
หาแนวใส่มัน
ห้า
ท่านแม่นใส่ปานใด
ครับหาแนวใส่แม่นบ่ ครับ
โอ้ย
ครับ
เพิ่นไว้
เอาบัดนี้เขียนให้พี่ให้น้องเบิ่งตัวใหญ่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับเลขเซียนแดงเลขอาจารย์แดงพี่น้องนะครับ
แล้วที
เขียน
มึงแหละกะนั่นตัวกดติดตาม
เอาพี่น้องนะครับสำหรับเลขงวดประจำวันที่1พฤศจิกายนนะพี่น้องเด้อเลขของเซียนแดงพี่น้องเนาะเซียนแดงหรือว่าอาจารย์แดงพี่น้องเนาะอาจารย์แดงอยู่บ้านบ้านหนองแวงสักหลักพี่น้องเนาะบ้านเฮาสักหลักที่แม่
บ้านน้องแวงสักหลัก
บ้านหนองแวงสักหลักเด้
น้ำเดิมเหมือน
น้ำเดิมมันบ่ได้ยินอาจจะเขียนผ้าเว้าดอกก็เลยเว้าว่าหนองแวงสักหลัก เอาพี่น้อง อันนี้มาเบิ่งเลขของอาจารย์แดงกันพี่น้องเนาะ เลขข้างบนสามตัวสามหางพี่น้อง 480 408 เนาะไอ้เนาะ มานี่สองตัวพี่น้อง ซื้อสองตัวล่างบนนะพี่น้องเด้อ 8118 8228 8338 8008 3663 นะครับพี่น้อง เลขสองตัวล่างบนล่างพี่น้องเนาะ ตัวนี้พี่น้องเนาะ ให้พี่น้องซื้อบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ คือเลขที่ส้นกัน งวดที่ผ่านมาเลขส้นกันของคุณพ่อเจริญ กับของอาจารย์แดงส้นกัน 447 เด้อพี่น้องเด้อ สิบอกพี่น้องตรงๆเลยนะครับ ส้นกัน 447 งวดใดเพิ่นส้นกันถืกเข้าสู่งวดพี่น้องเนาะ งวดนี้ส้นตัวใดมาพี่น้อง ให้พี่น้องฟังดีๆเด้อพี่น้องเด้อ ผู้เบิ่งจบคลิปพี่น้องก็สิรู้ว่าตัวใดตัวเด่นพี่น้องเนาะ งวดนี้ส้นตัวที่ 81 เด้อพี่น้องเด้อ ส้นกันกับเลขของคุณพ่อเจริญนะครับ ของอาจารย์แดงส้นกันที่ 8118 เด้อพี่น้องนะครับ ตัวรองก็คือ 8008 นะครับ ตัวรองลงมาอีกก็คือ 5115 นะครับพี่น้องนะครับ สามตัวนี้ให้เน้นๆคักๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ 5115 หรือ 50 พี่น้อง 5005 นำพี่น้องเนาะ เอาเลขส้นกันตัวที่ส้นคักก็คือตัว 81 ของอาจารย์แดงครับ ของคุณพ่อเจริญเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเลขคุณพ่อเจริญตัวเน้นที่สุดก็คือเน้น 5115 บ่พอ ให้ซื้อเนาะ 5115 ข้างล่างเนาะพ่อเนาะ คุณพ่อบ่ใครได้ยินพี่น้อง บ่เป็นหยัง เอาเฮา
อ๋อ บ่ได้ยินหรอก
ครับผม สำหรับคลิปนี้พี่น้องเนาะ ของรับคลิปนี้เป็นคลิปของอาจารย์แดงนะครับ บ้านหนองแวงสักหลักนะพี่น้องเด้อ พี่น้องแคปหน้าจอไว้เนาะครับ แคปหน้าจอไว้พี่น้อง มักกะจัด พี่น้องขัดกะผ่านนะครับ พี่น้องเนาะ เอา ผมก็เป็นเพียงแนวทางกับพี่กับน้องนะครับ มื้อนี้อยู่ที่บ้านหนองแวงนะครับ คุยกับคุณพ่อเจริญ คุยกับคุณแม่ หลายๆท่าน หลายๆแม่ หลายแม่หยังก็แม่
แม่เลิศกับแม่ทองสุข
แม่เลิศกับแม่ทองสุขเนาะพี่น้องเนาะ เอา ผมจะได้จำมาทีหลัง จะได้เอิ้นถืกนะครับ ก็นับถือเพิ่นคือพ่อคือแม่พี่น้องเนาะ ผมก็พ่อแม่บ่มีนะครับเนาะ เป็นกำพร้ากำพร้อยนะครับ ก็มาหาพ่อเจริญนะครับ แนวทางนำเพิ่น เพิ่นให้คลิปหนึ่งนะครับ กับอาจารย์แดงพี่น้องเนาะ อาจารย์แดงอยู่บ้านหนองแวงสักหลัก เลขเพิ่นสองคนนี่เพิ่นสิเอามาส้นกัน ถ้าส้นกันสิถืก งวดก่อนส้น 4774 งวดนี้ส้นที่ 8118 เด้อพี่น้องเด้อ นะครับเนาะ พี่น้องเบิ่งแล้วนะครับ พี่น้องก็พิจารณาให้ดีเด้อพี่น้องเด้อ ท่านมักก็ค่อยไปซื้อนะครับ ถ้าบ่มักก็บ่ต้องซื้อเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ช่องทางผมเป็นเพียงแนวทางนะครับ ให้กับพี่กับน้องสู่คู่สู่คนพี่น้องนะครับ เป็นสื่อกลางนะครับ ไม่สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันแต่อย่างใด สนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่น้องเนาะ เอา เบิ่งแล้วมักแล้วชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามในทางช่องผมนำแน่พี่น้องเนาะ เป็นช่องน้อยๆเปิดใหม่พี่น้องเนาะ ยังบ่ทันได้มีผู้ติดตามหลาย ฝากพี่ฝากน้อง ฝากป้าฝากลุงสู่คู่สู่คนนะครับ กดติดตามช่องทวีคนเดิม กดรูปกระดิ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับคลิปนี้ทวีคนเดิมขอจบคลิปของอาจารย์แดงไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะ ไว้พ้อกับผมในคลิปหน้า นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าอยู่ดีมีแฮง สู่คู่ทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม